สวัสดีคร
สวัสัดีคร
บสวัสดีครับพี่กบคัรับ
บสวัสดีครับทอมครับ
พบกันอีกครั้งกับคนรักรถ Carlover Review
ใช่แล้วซึ่งสัปดาห์นี้นะทอมนะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โอ้โห ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลย
ใช่ พี่เอาอะไรมาให้ดูรู้ไหม
อะไรฮะ
เอาเทปสนุกสนุกของทั้งปีทั้งทั้งรายการที่เราทำกันมาสองคนเนี่ย
ครับ
มาประมวลภาพให้ดู ซึ่งเราก็เคยโดนบ่นกันมา ซึ่งเราก็เคยโดนด่ากันมา
อ่า
บางคนก็ไม่ชอบเรา บางคนก็ไปติติง ขออภัยฮะ ไม่เสียใจเลย
และที่สำคัญเราน้อมรับไว้แต่โดยดีนะ
ถูกต้อง
งั้นต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
มาเริ่มที่คู่แรกดีกว่า คู่แรกนี่จะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลย คู่นี้นี่ติดตาตรึงอยู่ในความทรงจำผมมากเลยนะฮะ นั่นก็คือเจ้า Revo นะฮะกับ
อ่า
ไทรทัน
ไทรทันทอมเห็นท้ายผมแล้วทอมเป็นยังไงมั่ง มีความรู้สึก
จากความรู้สึกนะฮะผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยพิสมัยเจ้าบ้านท้ายของ Mitsubishi Triton เท่าไหร่นะฮะเพราะผมรู้สึกว่ามันดูดูอ่อนแอไปหน่อยอ่ะผมว่านะมันดูไม่ไม่แกร่งเท่าไหร่เลยอ่ะ
เฮ้ย มาว่าผมขนาดนี้เลยเหรอ อยากขับรถทอมแล้วว่ะ
จะมาเปลี่ยนใจเลยกันง่ายๆ
ขอลองหน่อยได้ไหม เขาอยากรู้อ่ะ เขาอยากเห็นแบบ ตายทอม บ้าไปแล้ว
อารมณ์ผมตอนนี้นี่ผมจับอารมณ์ตัวเองไม่ทันเลยนะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวผมขอลองอันนี้หน่อย นี่มันมี Eco Mode นะ ก็ดึงดีนะ ดึงในระดับหนึ่งอ่ะผมเปลี่ยนเป็น Power โอ้ตาย อารมณ์เปลี่ยนต่างจนรู้สึกได้เลยอ่ะ
แป้ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวคู่แรกมันมา
โอ้โหสุดสุดติ่งเลยนอกจากมันแล้วหูชา
พอละ หูชาไอ้คู่นี้อีกเหมือนกัน เอ้ยแต่คู่นี้ก็สูสี คู่นี้ออกมาสูสี
ต้องบอกคู่นี้เด็ดเพราะอะไรยอดวิวสูงมากเลยใน YouTube คู่นี้เป็นคู่ระหว่าง
อ่าฮะ
Chevrolet Colorado นะฮะ กับเจ้า Ford Ranger
ใช่ ไอ้เจ้าสองคันเนี่ยที่เราเอามาเนี่ย มันเป็นขับสองล้อทั้งคู่ บางคนบอกว่าต้องไปลุยนิดหน่อยไปซื้อขับสี่แล้วกันขับสองก็กลัวมันไปไม่ได้
ใช่ เออ
เพราะฉะนั้นเราเลยเอาขับสองที่ยกสูงมาทั้งคู่ ทางโหดๆแล้วก็โจทย์วันนั้นมันนะ
โอ้โห ตอนแรกผมก็คิดนะว่ามันต้องติดแล้วก็ต้องจบรายการเร็วอย่างแน่นอนเลย แต่ไปไปมามาไม่บอกดีกว่าผมพูดแล้วคันปาก
หนุกอ่ะ
ไปดูดิอ่ะ เอาล่ะ ตอนนี้อยู่หลังพวงมาลัยของ Ranger คันนี้ ผมบอกได้คำเดียวพี่กบว่า feel good ไม่แปลกใจเลยนะ ว่าทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยถึงชอบรถยกสูง
ด้วยคุณภาพตอนนี้นะ การทำรถกระบะพี่คิดว่ามันใกล้เคียงรถเก๋งไปสักทุกทีละจนพี่ขับตอนนี้พี่บางทีแบบขับรถเก๋งอยู่หรือเปล่านะ ทั้งเสียงทั้งเงียบ พี่อยากขับ Ford บ้างอะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า Colorado สองพันสิบหก เนี่ย จะสามารถทำให้ผมประทับใจได้มากน้อยแค่ไหน
ทอมทอมเป็นไงบ้างอะ
มันคืออะไร หลังจากที่นั่ง Ranger มานะครับ แล้วก็มาลอง Colorado คันนี้เนี่ยนะครับ ความรู้สึกที่ได้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามีความต่างกันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะสำหรับในส่วนของ
ไม่สมควรละทอมต่างกันเยอะเลย จริงๆน่าเอาทั้งในเนี่ยไปใส่คันนู้นและของคันนู้นมาใส่คันนี้อ่ะแล้วก็เครื่องยนต์ของ Ford นิ่งกว่า มันไม่กระพือเท่าของโคโลราโด
ด้วย Ranger คันนี้นะ ด้วยระบบช่วงล่างนะครับผมรู้สึกว่าทำออกมาได้โอเคมากเลยนะ ถึงแม้ถนนที่มีพื้นผิวขรุขระแบบนี้นะครับ ก็ยังรู้สึกว่าขับได้อย่างอย่างนุ่มนวลแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ากระเด้งกระดอนอะไรมากจนเกินไปนะฮะ
สำหรับ โคโลราโดก็ไม่ได้น่าเกลียดนะทอมก็สามารถที่จะซับแรงกระเทือนได้สมบูรณ์แบบละสำหรับรถยนต์ที่เป็นช่วงล่างที่เป็นแหนบนะ
ครับ
โอ้ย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 ก็มีเหวี่ยงเหวี่ยงบ้างพอ
เป็น เป็น เป็นไรฮะ เป็นไรฮะ
เหวี่ยงเหวี่ยงมันตกร่องน้ำตกร่องน้ำทอม
อ๋อ
เป็นเรื่องปกตินะ
<laughs> เป็นไง ในที่สุด ไม่ติด
เราก็ เราก็ไปได้ถึงจุดหมาย
มาดูรถที่แปลกๆบ้างดีกว่า คือไม่ได้แปลกแต่ว่าเป็นรถที่ถูกพัฒนาขึ้นในอีกแบบหนึ่ง
ใช่ พี่ที่พี่พูดใช้คำว่าพี่ต่อยอดมันต่อยอดขึ้นมา
ครับ อืม
ใช่ไหมนั่นก็คือ ที อาร์ Transformer ทู
ครับผม
กับ
Revo
วันนั้นเราเอาไปลุยในสนามขับสี่ล้อเลย
โอ้โห และที่ทาง
สนามแบบโหดๆด้วย
โหดมาก
อ่าฮะ
โหดมากจริง วันนี้นี่ผมรู้สึกถึงความแรดของผมมากเลยนะฮะ ด้วยสีรถของผมวันนี้เนี่ยมันแบบมันแดงได้ใจจริงๆอะพี่กบ
แต่ว่ารถพี่เนี่ยนะพี่ขับด้วยความภูมิใจเพราะว่าของพี่เป็นรถที่ออกแบบโดยคนไทยทอมเป็นไง
แต่พื้นฐานของรถของพี่กบเนี่ยก็ยังคงเป็นรถรุ่นเดียวกับที่ผมกำลังขับขี่อยู่ ผมถือว่านี่เป็นศึกของสายเลือดเลยก็ว่าได้
นี่จะเป็น เนินลูกใหญ่ค่อยๆลง นิดนึง นะฮะ ข้างหลังไม่ติดนะฮะที่คิดว่าติดอ่ามีมีคูดบันไดนิดหน่อย มีอาการลื่นนิดนึงนะฮะผมฟรีบันเนินทิ้งนิดนึง แต่ว่า รวมๆแล้วก็ไปได้ดีครับ
ไปถึงจุดสุดท้ายแล้วฮะพี่กบจะรอดไหม
อีกหนึ่งเนินครับเนินสูงกว่าเมื่อกี้นิดนึง โอ้โหอันนี้มีอาการติดนิดหน่อย อันนี้ต้องจะหนึ่งอันนี้ชันมาก
จบเรียบร้อย เอาแล้วครับ ตอนนี้ถึงเนินสลับครับ โอ้โหเนินสลับตรงนี้นี่ต้องบอกว่าลึกจริงๆ
ทอมไม่บู๊เลยครับงานนี้ทอมไม่บู๊ค่อยๆหย่อนนะข้างหน้าเป็นเนินสลับ
ติดไหมติดไหมหย่อนไป เรียบร้อยสบายบือมาแล้ว <laughs> บอกแล้วรีเวอร์เราทำได้
ต่อยอดแล้วเป็นไงจ๋าวะ
โอ้โห บอกเลยเทปนั้นนี่
จ๋าวะ
เครื่องในผมนี่แทบรวมกันเป็นก้อนเดียวมาถึงคู่ต่อไปคู่ต่อไปนี้เราต้องย้อนนั่ง time machine กลับไปไกลนิดนึง
อันนั้นแทบจะเป็นเทปต้นๆที่เรา
ไกลมาก
ที่เรามาทำรายการด้วยกันนะทอมนะฮะ
ถูกต้องแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งเทปที่สนุกดุเด็ดและเผ็ดมัน
จำได้ไหมไอ้ที่มันวิ่งมาแล้วแวบอ่ะ
เออ
จำได้ฮะ
จำได้
ย้ำแล้วย้ำอีกขวานะขวานะอย่าซ้ายนะจำได้ไหม
จำได้ ไหนๆนะตอนนี้เนี่ยนะฮะผมมีหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าบวกด้วยสี่ร้อยสามนิวตันเมตรที่ สองพัน รอบต่อนาทีอยู่ใต้เท้าผมแล้วจะไม่เหยียบ ไม่ใช่ผมอะไปดีกว่า ไป เข้าไหมเข้าไปดิเข้าไปเข้าไป ว้าว
Chevrolet Colorado High Country นี้นะฮะก็ ซีซีไม่เยอะครับ สองพันแปดร้อย ซีซีนะฮะแต่ทำแรงม้าได้ออกมาอยู่ที่สองร้อยแรงม้า ให้สะบัดนะ เธอสะบัดให้ผมด้วยล่ะชอบจังเนี่ย ไม่ฮะเขาไม่ยอม พี่มีบททดสอบที่สำคัญที่จะไปทำ
ยังไง
หลบหลีกสิ่งขีดขวางที่ทอมไม่คิดว่าสิ่งกีดขวางนั้นมันคืออะไร
คือพี่กบกำลังจะบอกว่าเราจะนำปิกอัพของเราทั้งสองคันนี้
สองคันเนี่ยแหละ
ไปทดสอบในเรื่องของการหลบหลีกสิ่งกีดขวาง
ใช่สิ่งกีดขวางธรรมดาเนี่ยธรรมดาไปแต่วันนี้ที่จัดให้เนี่ยนะ
จริงเหรอ อ่า
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยไม่เคยทำอย่างเงี้ย
เออแล้วทำทำไม
เขาสั่ง
ใคร
เนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ย
พวกเนี้ยนะ
อ่า
แล้วเราต้องทำไหม
ทำ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้จะเป็นการทดสอบในเรื่องของความปลอดภัยครับแหมตอนนี้ต้องบอกว่า ใจผมตุ้มๆต่อมๆนะฮะเพราะว่าพี่กบของเราอยู่ทางฝั่งนู้นครับ
เกิดมาในชีวิตก็ไม่เคยทำเหมือนกันผู้กำกับเขาสั่งนะครับ
เราคงต้องมาดูกันครับว่าในเรื่องของความปลอดภัยถ้าเกิดเราขับรถ เข้าหากัน เราจะสามารถหลบหลีก ได้มากน้อยแค่ไหน ไปดูกันดีกว่าครับ
เกิดมาในท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเอาลองดูครับ
ไปแล้วนะไป เอาละครับ ใกล้มากยังไงหลบ เสียว โอ้ย นิดเดียวอ่ะนิดเดียวอ่ะ
เชี่ย แทบบ้า ทำไปได้ไง
อุ้ยเสียวอ่ะ
จำได้ไหม
ย้อนกลับไปนี่เสียวนะ
ไม่มันมีวลีจำได้ของพี่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยทำอย่างนี้อ่ะ
เอออูนี่ไม่แต่ต้องบอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเออมันอยู่ในการควบคุมนะ
อ่าฮะ
ของของทีมงานนะครับแล้วก็อยู่ในสถานที่ปิดมันเทปต่อไป
อืม
เทปนี้บอกเลย Talk of the Town ช่วงนั้นที่ออกมาเนี่ยมันเป็นรถที่อยู่ในกระแสแล้วก็เป็นกลุ่มรถที่ นิยมมากในบ้านเราอ่ะให้นึกชื่อตอนนี้เลย ชื่อแรกเลยที่คนคิดนะ Fortuner
อ่ะถูก
ไอ้นี่นี่คือเขาติดลมบนแล้ว
และอะไรที่จะไปติดลมบนสู้กับเขาได้
ลิอาจหารกล้าขึ้นไปต่อกรกับ Fortuner
นั่นก็คือเจ้า Ford Everest
ถูกต้อง
เป็นใครๆได้ได้ลองขับนะ
อืม
พี่ก็ว่า เขาก็เลือกไปทางนั้นล่ะ
เนาะ ต้องบอกว่าดูจากทรงภายนอกของเจ้า Ford Everest ใหม่ของพี่กบเนี่ยนะครับดูใหญ่โตอลังการมากเลยทีเดียวนะ เมื่อเทียบเท่ากับ New Fortuner ของผมเนี่ย คันนี้อาจจะดูเพรียวบางกว่า
มันคนละสไตล์กันทอมรถสองคันพี่ว่าเจ้า Fortuner ของทอมเนี่ยนะมีอะไร Everest ก็สามารถที่จะทำได้หมดเหมือนกันทอมอยากขับไหม
อยากอยากพี่กบ โอ้ยพี่กบ
เดี๋ยวทอมทอมเอาอะไรมาให้พี่ขับเนี่ย
<laughs> เอาตามความรู้สึกเลยนะ บอกได้เลยคำเดียวว่ามันแตกต่างฮะ มันทำให้ผมรู้สึกว่าสุดยอดอะรถอะไรเนี่ย ทำไมมันดีอย่างนี้
แล้วทอมทอมเข้าใจพี่ไหมเนี่ย ตอนที่พี่มาอยู่คันนี้ปุ๊บเนี่ยไม่ใช่มันไม่ดีนะแต่ว่าไอ้คันที่พี่ย้ายมาจากนั้นอ่ะมันมันดีมากอ่ะใน Fortuner เนี่ยมันยังให้อารมณ์ที่เป็นรถปิกอัพอ่ะมันยังไม่แตกต่างจาก Ford คันนู้นนะ Ford เนี่ยแตกต่างจากรถปิกอัพของเขาโดยสิ้นเชิงเลย
โอ้โหศึกนี้ใหญ่หลวงนะครับ ในกลุ่มของ พี พี วี นะฮะ ตอนนี้ศึกใหญ่หลวงจริงๆ โอเคพี่กบพร้อมไหม
ครับ ครับทอม
งั้นวันนี้ผมขอรับหน้าที่เป็นคนนำก็แล้วกันนะฮะ ดูซิว่า Fortuner ทำได้ Everest จะทำได้อย่างผมหรือเปล่า ตอนนี้เรา ขับรถมาในเส้นทางที่เรียกว่า มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะ ไปแล้วฮะ ด่านแรกครับกับเนินเล็กๆ แล้วก็ ลูก ทางขวามือให้เราต้อง เหวอกันเล็กน้อยนะฮะ โอเค อ่ะ
ทอมไปได้สวย
โอเค สวยงามฮะ อ่ะ
สวยเดี๋ยวพี่ไปบ้างพี่ไปบ้าง
กำลังจะผ่านเนินที่ค่อนข้างที่จะยากอันแรกจะเป็นเนินสูงอยากจะรู้ฮะว่าโฟโลปกติของเจ้า Ford Everest จะไปได้ไหมหยุดละ
ต้องเติมยัง
นะฮะ ต้องเติมแล้วต้องเติม
ผมต้องเติมอ่ะ
ผมต้องเติมคันเร่งตอนกำลังจะขึ้นขึ้นเนินหลักเดี๋ยว
ตอนนี้ผม
มองไม่เห็นทาง
อ่ะ
มองมองไม่เห็นทางอันตรายเพราะเดี๋ยวรถติด
อ่าหาทางใหม่ฮะ
ผมผมต้องลงไปดูเส้นทางก่อนนะทอม
ไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะมา พยายามจะมาทางนี้นะเดี๋ยวผมจะพยายามจะมาทางนี้ด้วยว่าอันนี้มันเป็นเลนเยอะมากเลยผมไปไม่ได้
เป็นไงฮะพี่กบ
ผมขึ้นทางนี้ไม่ได้หรอคุณทอมทอมเป็นไปไม่ได้เลย
เดี๋ยวจะขึ้นทางใหม่
ของผมบ้างนะผมอยู่ในโหมดโฟโลนะฮะก็จะปล่อยคันเร่งยาวๆเลยนะฮะก็ไม่ได้ใช้การเหยียบคันเร่งแต่อย่างใดนะครับไม่ยากไม่ยากตรงนี้ผมไม่เติมคันเร่งไม่เติมอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย
เหรอตรงนั้นน่ะผมแตะแล้วเนินนั้นน่ะแตะแล้ว
ไม่แตะ ตรงนี้ผมไม่แตะ ตรงนี้ผมไม่แตะ
ทอม
ผมขอไปตรงดูก่อนฮะ
ตรงนั้นไปไม่ได้
ขึ้น
ไปไม่ได้ข้างหน้ามันเป็นปลัก ไปไม่ ไปได้ไงอ่ะ
เอาโต นี่ช่วยมาช่วยหน่อยตรงนี้เฮ้ยรอ รอด
ขนาดไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่กบ
ก็
เห็นแล้ว
ก็ตามนั้น
ตามมา
ทำว่าไงล่ะ
ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะนี่พูดถึงแค่เรื่องรถนะ
เออ
การแบตการ
เฉพาะแค่เรื่องรถนะ
แลกหมัดกันนะ รถเพียวๆเลยมาปิดท้าย กันอีก
ปิดท้ายกันอัน
อีกหนึ่งคู่ชกที่
หนึ่งอัน ที่อันนี้คู่นี้จะแตกต่างกันหน่อย
ถูกต้องคือเจ้า Chevrolet Captiva
อือฮึ
แล้วก็อีกหนึ่งคันคือ
Nissan X-Trail
Nissan X-Trail พูดถึงความเป็น Nissan X-Trail นะฮะผมบอกได้คำเดียวครับว่าในเรื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยทาง Nissan ก็จัดมาให้แบบครบๆเลยนะครับรวมไปถึงในส่วนของพวงมาลัยเองเนี่ยนะครับก็มีมัลติฟังก์ชันต่างๆครบครัน
ทอมพูดแบบ แบบเหมือนพี่ไม่มีอ่ะพี่มีมีทุกอย่างที่ทอมมีเลยอ่ะคันนี้ทอมไม่มีอะไรดีกว่าทอมมีปุ่มลงเขาอัตโนมัติไหมรถจะเบรกเองอย่างเงี้ย
มีมีนี่อยู่นี่เลยตรงข้างๆบริเวณที่วางแก้วน้ำ
แอร์ด้านหลังอยากจะเปิดอยากจะปิดก็ได้มีไหม ตุ่มเนี้ย
ของผมไม่มีสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปผมมั่นใจว่า รถพี่กบไม่มีแน่นอนประตูหลังของผมเป็นไฟฟ้าผมสามารถกดเปิดปิดประตูด้านหลังจากกุญแจรีโมทคอนโทรลผมสามารถกดค้างไว้และประตูหลังเปิดได้เลยดังนั้นง่ายๆของพี่กบทำได้ไหม
ไม่ได้ ช่วงล่างเองเนี่ยนะครับทั้งสองคันนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกันนะฮะก็คือ MacPherson Strut แล้วข้างหลังก็จะเป็น multi-link นุ่มนะทอมนุ่มนิ่มจังเลยเหมือนพรมอ่ะเหมือนนั่งอยู่บนพรมเลยอ่ะ
ต้องบอกว่า Nissan X-Trail ก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับไม่ได้กระแทกหรือรู้สึกถึงความความสั่นช่วงล่างเนี่ยสามารถซับแรงได้ดีรู้สึกว่าขับสบาย
จะไม่ยอมแพ้หน่อยเลยเหรอฮะ ยังไงก็จะไม่ยอมแพ้เหรอ
วันนี้กินยำรวมมิตรชุดใหญ่เลย
เป็นไงอร่อยไหม อร่อยไหม
พี่กบว่าแค่นี้แซ่บแล้วใช่ไหม
คุยแค่นี้ก็แซ่บสุดแล้วนะ
โอ้สัปดาห์หน้านี่ผมจะเติมมะนาวเติมพริก
ไม่อีกเหรอ
มีอีกเพราะสัปดาห์หน้าเนี่ยแฟนๆของรถแรงรถหรูแบบว่าประหยัดประหยัดเราจะมายำ
จริงดิ อ่าฮะ เอามารวมกันหมด
โอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ในสัปดาห์หน้า
บอกเลยต้องห้ามพลาดเลยต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
โอ้ย จริงป่ะ พี่จะไม่พลาดโดยเด็ดขาด
ถูกไหมฮะ
พี่จะไม่พลาดโดยเด็ดขาด เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ทำไมฮะ
ในสัปดาห์หน้า
ครับ
วันอาทิตย์ที่หนึ่งมกรา
ครับ
เวลาของรายการเราเปลี่ยนแปลง เราจะย้ายไปออกบ่ายโมงตรง
อ่า
ทางททบห้าทุกวันอาทิตย์นะทอม
ที่สำคัญเนี่ยใครที่แบบอาจจะติดภารกิจวันอาทิตย์หรือว่าไปนู่นไปนี่อยากดูแน่นอนเดี๋ยวนี้โซเชียลสบายฮะ
อือหือ อืม
คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้นะฮะผ่านทางช่องทาง
อือหือ
Facebook Live นะครับเพียงแค่
ครับ
search คำว่าคอคนรักรถ Car Lover คุณก็สามารถดูสดๆผ่านทาง Facebook Live ได้เลยนะครับอีกหนึ่งช่องทาง YouTube
ครับ
เกิดดูไม่ทันไม่เป็นไร
อืม
คอคนจัดให้
ใช่
ไปดูใน YouTube กันเลยก่อนจากกันไป
ทำไมทอม
นี่ปีใหม่แล้วไงพี่มันก็ต้องเออนิดนึงไหม
ดาดาดาน
สวัสดีวันปีใหม่มา <laughs> ทำอะไรโอ้นี่ก็จะดื่มอย่างเดียวเลยเว้ยดื่มอย่าขับนะ
<laughs> โอ้ย ขับทำไม
เอ
ปะโทเขาไม่ให้ขับนะ
อ ห้ามขับเลยนี่สำคัญใครจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะฮะ
อย่าลืมเช็ครถ
อย่าลืมเช็ครถตรวจสภาพรถให้ดีนะครับใครจะเดินทางไกลก็เตรียมให้พร้อมนะรถไปตายกลางทางไม่คุ้มช่วงแบบนี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับไปท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่แบบนี้ด้วยความสนุกสนานแล้วก็กลับมาเจอกับพวกเรารายการของคนรักรถ
ใช่ อืม ใช่
Car Lover ได้ใหม่ในคราวหน้ากับรวมมิตรที่ต้องบอกว่าแซ่บกว่าเดิมแน่นอนครับวันนี้ผมทอมแล้วก็
แน่นอนครับ
พี่กบของเราต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
พี่กบครับ ครับ สวัสดีปีใหม่ครั
สวัสดีปีใหม่ครับ
บ